item ใหม่ที่ช่วยทำให้ผมสวย นั่นก็คือ สอง ตัวนี้เลยค่ะ ใหม่ TSUBAKI Premium อี เอ็กซ์ Intensive Repair คู่นี้เลย และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวปากคลองตลาดกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวปากคลองตลาดกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปเล่นนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังฮิตมากนะวัยรุ่นประเทศไทยเนี่ยคือเช็คอินไปแล้วค่อนประเทศนะคะวัยรุ่นหนึ่งเราก็แบบต้องหาทำหน่อยแล้วไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาไปเดินเล่นตลาดขายดอกไม้แล้วก็พาไปเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะคือดาวอะได้กล้องมาใหม่ล่าสุดเลยนะไปค้นมานะคะไปเจอกล้องดิจิที่บ้านก็เลยจะเอาไปถ่ายรูปเล่นในวันนี้นะมี ref ไว้ในใจคร่าวๆอยู่แหละว่าแบบเกาหลีเกาใจก็จะถ่ายออกมาให้เป็นสไตล์เกาหลี ที่แบบเขาชอบถ่ายรูปแล้วก็เห็นแต่ข้างหลังกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี่ยรู้สึกแบบผมสวยมากบอกเลยวันนี้เรามี item ใหม่ที่ช่วยทำให้ผมสวยใช้แล้วแบบออร่าแรงดูสวยแพงจริงๆไม่ใช่แค่สวยแต่ว่าหอมมากด้วยซึ่ง item ที่ดาวใช้นะคะนั่นก็คือสองตัวนี้เลยค่ะใหม่ TSUBAKI Premium อี เอ็กซ์ Intensive Repair คู่นี้เลยจริงๆเราเคยใช้ของเขาหลายสูตรอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งมาร์คสีทองในตำนานของเขาก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีมากๆส่วนรุ่นนี้ขวดดำที่สุดแสนจะพรีเมียมเนี่ยนะคะเขาจะเน้นในเรื่องของการบำรุงผมเสียสะสมขั้นสุดของซึบากิเป็นสูตร Ionic Repair นะเหมาะกับคนที่ผมเสียสะสมชอบทำเคมีทำสีดัดยืดผมนะคะมีส่วนผสมบำรุง Golden Repair จาก Camellia Oil Royal Jelly และก็ soy protein ผสานนวัตกรรมการบำรุงเส้นผมจากซึบากิช่วยกักเก็บสารบำรุงให้คงไว้ในเส้นผมแบบเส้นต่อเส้นเนื้อแชมพูแล้วก็ conditioner treatment ของเขานะคะจะมีความเข้มข้นแต่ว่าไม่หนักผมนะหลังใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเบาสบายมากนะคะใช้แล้วผมนุ่มลื่นหวีง่ายคือลองแล้วชอบมากช่วยให้ผมเสียเนี่ยกลับมาสวยได้เลยนะคะแอบบอกความลับป่ะว่าจริงๆอ่ะคือผมไม่ได้สวยขนาดนี้แกแต่ว่าฉันใช้แล้วแบบผมมันเด้งมันลอนมันเงาขึ้นจริงๆนี่คือไม่ได้บำรุงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือผมเงามากจริงคือใช้แล้วรู้สึกว่าแบบผมสวยเหมือนไปทำผมที่ซาลอนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วกลิ่นของเขานะคะขอบอกเลยว่าหอมมากเขาจะเป็นกลิ่นหอมผ่อนคลายสไตล์ Soothing Rose ใช้แล้วติดผมหอมไปหลายวันมากๆแล้วกลิ่นนี้นะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ก่อนออกไปเดทนะคือแนะนำเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากแบบหัวหอมจนพูดต้องมาหอมหัวจะบอกว่านี่เป็น item ลับสำหรับการออกเดทเลยก็ว่าได้ส่วนตัววันนี้ก็ไปออกเดทกับตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าโสดแล้ว ตอนนี้ก็คือ happy กับความหอมของผมตัวเองไปก่อน เอาจริงๆคือตัวนี้นะคะใช้แล้วแบบมั่นใจมากว่าถ้าหันหลังถ่ายรูปเนี่ยยังไงก็ยังผมสวยแน่นอน ไม่ว่าจะหันหลังเห็นแค่ผมก็ตาม ก็จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเฮ้ยคนนี้ต้องแบบหันหน้ามาแล้วสวยแน่เลย แนะนำให้ใช้คู่กันคือปังมากนะคะสองตัวนี้นะ ราคาขวดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ คือคุ้มมากความสามารถไปตามๆกันได้เลยนะคะ คู่นี้คือเขาใช้ดีจริงๆคือใช้แล้วแบบผมหอมผมสวยแบบติดใจสุดๆนี่คือยกให้เป็นลูกรักไปแล้วใครที่อยากได้นะคะเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ไปซื้อกันได้เลย ตัวนี้นะคะสามารถซื้อได้ที่ท็อปวัตสัน EVEANDBOY ซูรุหะหรือว่าที่ Lazada แล้วก็ Shopee นะทางออนไลน์ รับรองว่าซื้อตามเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเอาล่ะตอนนี้นะคะ ผมก็สวยหอมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะออกไปเที่ยวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปากคลองเลยดีกว่าค่ะ ขับรถมาถึงแล้วค่ะ รู้สึกเป็นคนบาปมาก พอมาถึงปุ๊บฝนก็คือจะตกเลย อ่ะตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ลานจอดรถวัดโพนะ ใครที่จะมาเที่ยวปากคลองก็คือสามารถแวะมาจอดรถที่นี่ได้นะคะ มันก็สะดวกดีชั่วโมงละยี่สิบบาท คือมันคุ้มกว่าการที่โดนปรับ ห้าร้อยบาทอืมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเหมือนพวกคาเฟ่ร้านน่ารักน่ารักริมแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มเลยนะ แล้วก็จะเห็นวิววัดอรุณด้วยนะตรงนี้ แล้ววันนี้สาวโสดอย่างเราก็มี item ลับนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะเที่ยวปากคลองเล่นเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปด้วยกล้องตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยเป็น item ลับมากๆของที่บ้านเพราะว่าไปค้นเจอมา คือไม่ได้ไปตามหาซื้อกล้องดิจิตอลใหม่นะอันเนี้ยคือค้นเจอจากที่บ้าน เดี๋ยวจะเอามาลองใช้ คือยังไม่รู้เลยว่ารูปออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมารอดูกันตอนท้ายทีเดียวเลยละกัน
I thought you loved me. Ooh, I honestly thought that you loved me. Hey, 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 so why would you make me go to stupid
ตัวนี้แนะนำเลยใช่ไหมคะ
เป็นตาลที่จะขายดีมาก
ขายดีมาก เอาลูกตาลมาทำเป็นเค้กอย่างนี้
ใช่ครับผมเป็นชาช็อกโกแลตและลูกตาลที่กำลังมาแรง
อ๋อ นี่นะคะ ต้องมาลองชิมนะคะ หมดไวมากอันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็น่าน่ารักมากแล้วก็น่ากินมากด้วย
Ooh, I really need for you to save me.
ทุกคนร้านนี้คือแบบงงมาก ข้างหน้าเป็นเหมือนแบบร้านเค้กธรรมดาทั่วไป ร้านแบบไม่ได้หวือหวาอะไรเลยใช่ไหม แต่พอเข้ามาเหมือนเหมือนอยู่ในแบบนั่งชิลร้านค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ว่าการออกมาเที่ยวคนเดียวเนี่ย มันก็เปิดประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเหงาไง เหงา เค้กคนเดียวกินแล้วมันก็ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
I thought you loved me. Ooh, I honestly thought that you loved me. Hey, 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 so why would you make me go to stupid parties with you?
Homies. Eh, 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 eh. When you know, when you know, when you know I'm way too shy to function right.
การกินของหวานทำให้ผู้หญิงอารมณ์ดีขึ้น นี่ก็คือการฮีลใจอย่างหนึ่ง
Yeah. Yeah. Would it be cool to say my intuition?
เช็คอินกิจกรรมแรกนะคะ คือการเติมของหวานเข้าร่างกาย ตอนนี้ก็คือแบบอารมณ์ดีแล้วจ้าอ่ะส่วนกิจกรรมถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดดอกไม้กันสาวโสดกิจกรรมเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้านที่ชื่อว่า Flower in the Mist กันนะคะ เขาเป็นเหมือนแบบคาเฟ่ดอกไม้ มีกาแฟขายด้วยอยู่ในนั้นนะ จริงๆเขามีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ เวิร์กช็อปจัดดอกไม้อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไง
And time isn't moving along. So would it be cool to say, do you wanna escape without ending the night?
ถึงแล้วค่ะ Flower in the Mist นี่น่ารักมากแก
And I, that'd be nice. Oh, do you want to escape with me? Oh, oh, oh. Do you want to escape with me? Escape with Yeah, I see you there biting your cherry lips, giving me a hint at an early exit. Can't believe, gotta pinch your cheek to know this isn't fantasy. Skip the chit chat, 'cause that shit shit doesn't matter
เหงาเกิน แกก็เหงาเกิน อยู่ในจุดที่แบบชนแก้วกาแฟกับคนดูแล้วอะชนเดี๋ยวเราจะมาจัดช่อดอกไม้กัน
Lights out, I'm your favorite. Too many ways, been in your place, taste the layers. Add it up, plus signs, zeros on the table. Jiving and vibing, bring the beat later. Wanna make it bigger, just a little bit of flavor showing up to my space. I'm a fashion dealer. I'm your biggest bitter. Meet me in the middle. I just don't wanna settle under these lucid dreams. I'm not just a visionary, it's all making sense to me. Not a basic, ain't no ordinary. Stay put, we gon' get high.
ขอบคุณค่ะ
You're the product, I could be your buyer. Under these lucid dreams, I'm not thinking off my head, yeah.
Just being honest. What's the big difference? Yeah. And I've been feeling my own inertia. Just being honest. There's no difference. Yeah. 내 머릿속에 I don't want to just feel under these lucid dreams. I'm not just a visionary. It's all making sense to me. Not a basic, ain't no ordinary. Stay put, we gon' get higher. You're the product, I could be your buyer.
ตรงนี้เขาก็จะมีโซนตลาดสดด้วยนะคะ เป็นการขายดอกไม้แบบจริงจังขายราคาส่ง ไม่เคยเดินตรงนี้ไง พามาดูบรรยากาศก่อนเผื่อใครแบบอยากเห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไงรอบๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแต่แบบน่ารักมากเลย ตรงริมถนนเนี่ยก็จะเป็นแบบมุมยอดฮิตสำหรับการมาเช็คอินถ่ายรูปนะคะ นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ มีสองฝั่งเลย ก็สามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้
Million times to you before.
ถึงแล้วร้านดอกไม้ยอดฮิตนะคะ ร้านนี้เขามีกระจกสวยงาม เดี๋ยวเรามาเช็คอินกัน
Off my phone, I'm doing better on my own. 생각조차 안 나 좋았던 나도 Without you, baby, I will feel brand new. Took your number off my phone. I'm doing better on my own.
ทุกคนร้านนี้คือยิ่งใหญ่อลังการมาก ดอกไม้เยอะมาก เห็นแล้วมันแบบสดชื่นสุดๆ แก ดูดิ แล้วแบบดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอุ้ยนี่น่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก
I kinda wish I'd never met you. If I knew the things you would put me through, yeah, yeah. 그냥 이 모든 게 싫어졌어. 지금 낭비 같아 도는 me, yeah. What's the point, baby? Already gone, baby. I know you call me only when you feel lonely. 생각, 생각하지 마. 보고 싶어도 선을 넘지 마. 이젠 우리 따윈 없으니까. 다른 여자 품에 있고 날 기억하지 마.
ถือได้ทั้งวันไม่ยอมวางเลย เพราะว่าเหือมาก ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน ร้านเสี่ยวหลัง นั่งไปก็เสี่ยวหลังไป ว่าจะมีรถมาหรือเปล่า ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดมากๆขาย มีแค่เมนูกะเพราไก่ แล้วก็เมนูไก่ทอดกระเทียมแค่นั้นเลย แต่ว่าจะให้แบบบมโบมบึ้มบึ้มโอ้โห
โอ้โห
<laughs> ตกใจเลยอ่ะ กินคนเดียวยังไงหมดวะ ทานโทษนะคะ ฉันน่าจะกินได้ประมาณแบบเศษหนึ่งส่วนสี่ของจาน ฉันก็อิ่มแล้ว ฉันแบบตะเร็กน่ารัก กินเนาะ ร้านข้าวแบบเหมือนแบบว่า บ้านเรานั่งอยู่หน้าบ้านกินข้าวหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศก็แบบเย็นๆแบบโอเคแล้ว รู้สึกอากาศดี แต่มีความอบอ้าวนิดนึง ตอนนี้หน้าแบบเริ่มยมละ ไก่ชิ้นใหญ่มากแกไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย ชิ้นใหญ่มาก งำๆอืมพอดี เค็ม <laughs> แต่ต้องกินกับข้าว และที่พีคกว่านั้นก็คือ ทั้งหมดจานนี้ราคาแค่ห้าสิบบาท ไข่ดาวสิบบาท คุ้มเวอร์อะไรเวอร์ เยี่ยมค่ะ แวะมากินได้นะคะที่ร้านนี้ร้านเสี่ยวหลัง
Lights out, I'm your favorite. Too many ways, been in your place, taste the layers. Add it up, plus signs, zeros on the table. Jiving and vibing, bring the beat later. Wanna make it bigger, just a little bit of flavor.
ทุกคนตอนแรกที่ plan ไว้นะคะ ก็คือเราจะไปถ่ายรูปบนสะพานพุทธกันตอนเย็น แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ท่าเรือราชินี มันก็สวยไม่เบาเลยนะแกเนี่ยขึ้นมาตามแบบทางลาดนะคะ ก็จะได้วิวแบบนี้เลยนี่ แล้วก็มีคนถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยคือมีคนรู้หรือยังว่ามันเป็นจุดเช็คอินได้นะคะ ปกติแล้วก็คือจะเห็นแบบเขาไปถ่ายรูปบนสะพานพุทธกัน แต่เนี้ยก็คือมาเช็คอินได้ ก็มีความแบบว่าวิวเปิดโล่ง วิวแม่น้ำเห็นไหมสวยออกแก
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one
ตอนนี้เรา ขึ้นมาที่สะพานพุทธแล้วนะคะ นี่รู้สึกว่าแบบเป็นแหล่งรวมตัววัยรุ่นไทยแลนด์อยู่นะ คนเยอะมากแกบนสะพานอ่ะดู พอตกเย็นแล้วก็คือแบบว่าบรรยากาศดีเวอร์ อากาศดีมากเหมาะกับการมาแบบตรงเนี้ยเหมาะกับการมาดูพระอาทิตย์ตกดินมากๆ แต่วันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ตกดิน หมอกเยอะเมฆเยอะ
I know we will dance and sing.
วิวดี สวยสุดๆ
There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
ถึงสักที <laughs> วันนี้บอกเลยว่าแบบเหนื่อยมาก คือเหนื่อยอากาศอะคือแบบประเทศไทยอากาศร้อนสุดๆไปเลย แล้วไหนจะยังแบบว่าฝนอะมันจะครึ้มๆใช่ไหมอากาศมันเลยแบบอบอ้าวมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยแบบรู้สึกกลับมาค่อนข้างที่จะยมนะ แต่ว่าผมอะคือไม่ยมเลยแก กลับบ้านมาคือผมยังสวยอยู่เลยนะคะ ให้ดูเลยเนี่ยผมเงาเวอร์อะไรเวอร์ ยังดูมีออร่าดูสุขภาพดีอยู่เลยแก และที่สำคัญคือ กลิ่นยังหอมอยู่เลย คือออกไปข้างนอกมาทั้งวันกลิ่นมันก็ควรจะลดลงไหมล่ะ เออ ยังไง แต่ว่าเนี้ยคือแบบกลิ่นติดทนนานดีงามมากเลยนะคะ แนะนำเลยแชมพูที่เราใช้นะคะของซูบากิขวดดำนะทุกคนมันเลิศมาก นี่เลยสองตัวนี้เลยนะคะ ป้ายยาหนักมาก ยกให้เป็นไอเทมลูกรักเลยนะคะ ไปหาซื้อมาลองใช้กันได้ เดี๋ยวพิกัดลิงก์เนี่ยเราจะแปะไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนเนี่ยลองหามาใช้กันดูนะ มันดีจริงๆ ส่วนวันนี้ฉันคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ต้องการการพักผ่อนอย่างรุนแรง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ดาวเนี่ยพาไปเที่ยวที่ไหนอีก อยากให้ทำอะไรอีกเนี่ยก็สามารถเมนต์มาบอกกันได้เลย ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยนะจ๊ะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย